Reaction หนังผีไทยเรื่องใหม่ ธี่หยดจะเป็นยังไง จะหลอนแค่ไหนไปดูกัน
ไม่อยากดูเลย
เหตุการณ์ก็คือจะย้อนไปเมื่อประมาณห้าสิบกว่าปีก่อนนายแย้มอ่ะเขาก็พึมพำเสียงพอพูดแบบไอ้
เก่าเชีย
โห
วลีแปลกๆนี้จบเขาก็หันกลับมามองแม่ผมแล้วก็
แค่นี้ก็หลอนละ
ยัง
ยิ้มครับลางสังหรณ์ของของแม่บอกเลยว่าคนที่นั่งบนเตียงอ่ะไม่ใช่น้องกูอะไรประมาณนี้ครับไม่ใช่น้องกู
ดูดิ อุ้ย มองตาขวางเลย
นี่ไม่ใช่น้องกูแล้วมึงเป็นใครเขาคงจากเรื่องจริงด้วยนะ
ขอหลวงพ่อคุ้มครองครอบครัวเรา
อ่าพี่ณเดชน์
อย่าให้เจ็บอย่าให้ไข้
แต่น้องน่ารักนะน้องผู้หญิงคนนี้
สิ่งชั่วร้ายอย่าเข้ามากล้ำกลายด้วยเถิด
อืม
อุ้ยอืม
โห
คืนนี้
เมื่อกี้ใคร
ยี่ขอนอนกับเจ้ได้ไหม มีอะไรหรือเปล่า ดึกดึก ยี่ตื่นมาเห็นพี่แย้มนอนตะแคงมองหน้ายี่ตลอดเลย
อันนี้คือโดนแล้วเนาะ
หน้าพี่แย้มน่ากลัวยังไงไม่รู้อะ
เออ
หน้าแบบ
อุ้ยเป็นรูปวาด
อื ม รูปวาดเด็กอ่ะจะน่ากลัวมากแบบหนังฝรั่งนี่มีอย่างบ่อย
เออ อืม ธี่หยดแล้ว
แย้ม ทำอะไรอะ
โอ้โหย
แน่จริงมึงก็ออกมาสิวะ
อ๋อมีไล่ล่าด้วย
เป็นฉันฉันจะไม่ทำแบบนี้
เออ เอา
นั่นนั่นใช่แย้มหรือเปล่าพี่ยอด
โห
อื มเต็มเต็ม
โห เพลงเก่ามาก
โอ้ย
โห
หอนเลย
มีปะเนี่ย อ๋อไม่น่ามีละ
อืมจบเถอะ
<laughs> นึกนึกว่าแบบว่าจะมีแถมตอนท้ายหรือเปล่า
มีแค่ trailer นะเนี่ยอ่ะ
เออ โอ้โห ถือว่าอันนี้สร้างมาจากเรื่องที่แบบว่าใครๆหลายคนน่าจะคุ้นเคยเนาะแบบว่าเป็นเรื่องจากเรื่องเล่าจากอนุพันทิพย์อือหือ
อ่า
อืม
อืม
แล้วก็แบบว่ามาเล่าใน The Ghost Radio อือหือแล้วตอนนี้ก็ได้ทำเป็นหนังแล้ว
อืม ซึ่งมีเขาคงจากเรื่องจริง
อืม
เมื่อปีอะไรนะสองห้าหนึ่งห้าเลยนะอืมที่กาญจนบุรีเนาะอืม
อืม อืมแล้วก็จะเป็นโทนแบบว่าหนังแบบหนังผีไทยแนวชนบทอีกแล้วอะ
อืม
โหแล้วแม่งน่ากลัวด้วยความชนบ่ทอ่ะ
เออ ใช
โอ้โห
หืม ตั้งแต่ที่แบบว่าเราเราดูเรื่องร่างทรงมาเนาะล่าสุด
เออ
อืม
แบบว่าที่แบบหลอนๆนะโหคิดว่าเรื่องนี้น่าจะแบบว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่
เออ น่าดูจริง
ที่เอาเรื่องอยู่
เรียกว่าจัดเต็มทุกองค์ประกอบของหนังผีนะเรื่องมันเป็นเกี่ยวกับสาวแย้มเนาะผู้หญิงที่ชื่อแย้มอืมแบบเริ่มทำตัวแปลกๆอะไรอย่างงี้ใช่ปะอืม
เออ ใช่ อืม ใช่โ
อืม
เราแบบเขาก็ต้องไปหาคำตอบกันว่า
ห
เพราะอะไร
คุณแย้มเขาเป็นอะไร
ใช่ แล้วก็ได้ได้พี่ณเดชน์มาเล่นด้วย
เออใช่ใช่ใช่
โห อันนี้อันนี้น่าจะแบบว่าเออแล้วมาเล่นแบบว่าหนังผีด้วยก็น่าสนใจเข้าไปอีก
ของดีแน่นอนอืม
อืม
อือฮึ
พี่ณเดชน์ก็ไม่เคยเล่นหนังหนังผีเหมือนกันวะ
ใช่ใช่
เออ
เออไม่เห็น
รู้สึกนะอืม
น่าสนใจเป็นการแบบ เขาเรียกว่าอะไรบทบาทใหม่ของพี่ณเดชน์
ใช
อืม่ น่าสนใจมาก
ใช่ครับอ่ะเรามาวัดระดับความน่าดูกัน
อืม มุมให้ สี่จุดห้า เลย คือแม่งน่าดูด้วยมูดหนังแม่งอะคือแบบน่ากลัว
อืม
แล้วก็แบบชอบแนวเนี้ยที่มันแบบว่ามีความลี้ลับเออแล้วแบบมีให้ให้เราอะไปค้นหาในเรื่องเองอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
นี่ระดับความหลอนเอาไปเลยห้านี่ขนาดแค่ trailer ยังนี่ยังใจเต้นอยู่เลยเนี่ยเออ่มันมันน่ากลัวมากคือบวกกับความว่าพอมันมันพอมันเป็นผีไทยอ่ะมันยิ่ง
อืม ใช อือฮึ
relate กับแบบว่าเราเนาะมันเลยแบบกระตุกจิตกระชากใจสุดๆอืมน่าติดตาม
อืม
โอเคสำหรับผมนี่ก็ให้ห้าเลยแล้วกันเพราะว่าเรื่องนี้แบบเรื่อง production น่าจะทำดีด้วยแล้วก็น่าจะหลอนด้วยความเป็นหนังต่างจังหวัดชนบทอะไรประมาณเนี้ยเออน่าจะแบบว่าการันตีความน่ากลัว
ไม่ต้องมีผีมาถ่ายแบบแค่บ้านก็หลอนแล้วอ่ะอืม
จริงแค่แบบ mood tone บรรยากาศมันแกก็หลอนละ
ใช่
อืม
โอเคครับ
อืม
สำหรับเรื่องธี่หยดก็วันที่ ยี่สิบหก ตุลานี้ทุกโรงภาพยนตร์ครับ
ไปหลอนกันได้เลย
กูดบาย
แฮ่
ลาโลภดูทุกเรื่อง